สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube นะคะศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะคะ วัดที่จะไปพักนะคะอีก200 เมตรนะคะ วัดสะพังนะคะ สาธุค่ะ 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 วางลงเลยนะคะ สาธุค่ะ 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 น้ำไว้ทำน้ำมงคลด้วยก็ได้นะคะพี่ สาธุค่ะ สาธุอนุโมทนานะคะ ค่ะ สาธุค่ะ เอาซ้อนกันนะคะ วางซ้อนกันค่ะ สาธุค่ะ เอานั่งลงค่ะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ สาธุนะคะ สาธุนะคะ อนุโมทนาสาธุกับสาธุชนทุกท่านนะคะ สาธุ สาธุค่ะ สาธุนะคะ ขณะนี้นะคะก็ใกล้ถึง เข้าถึงหน้าวัดแล้วนะคะ
เข้ามาตามพ่อหมายลูก
ขยับเข้าไปเลยนะคะ สาธุนะคะ โอ้ย ไม่จับนะคะไม่จับนะคะ โอ้เกือบล้ม เป็นผู้หญิงด้วยนะคะอย่าจับนะคะ วัดสะพังนะคะวัดสะพังนะคะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ สาธุค่ะสาธุค่ะ หลวงตานะคะ ท่านเหนื่อยแค่ไหนก็ช่างนะคะแต่พอมา ถึงวัดแล้วมีศรัทธามารอเยอะๆท่านกลับยิ้มนะคะทุกวันเลยนะคะขออนุญาตนะคะคุณพ่อขออนุญาตนะคะ
สารลูกนะ
สาธุนะคะ สาธุค่ะ วางลงเลยนะคะ เดี๋ยวพี่กู้ภัยจะมาตามเก็บนะคะ วางลงเลยนะคะ วางเลยพี่เดี๋ยวรถจะมาเก็บนะคะ
ของวางลงเลยนะเดี๋ยวมีมาให้อีกนะครับ
คนท้องนะคะ สาธุค่ะ วางลงเลยจ้าหนู สาธุนะคะ สาธุค่ะ สงสัยมากนะคะ <laughs> คือหน้าตาสงสัยมาก สาธุค่ะ สาธุค่ะ ได้ไหมได้ถ่ายรูปไหม สาธุค่ะ เดี๋ยวมีรถมารับนะคะแม่ เดี๋ยวมีรถมารับนะคะ ถ้า อนุโมทนาบุญก็ยกเข้าวัดนะคะ <laughs> จะเป็นการดีมากเลยนะคะ <laughs> ค่ะ อนุโมทนาบุญก็ยกเข้าวัดให้ด้วยเลยนะคะ สาธุค่ะ
ถ้าอยากได้บุญมากๆเดินส่งในวัดเลยครับ
ถ้าอยากได้ <laughs> สุดยอดมาก ถ้าอยากได้บุญนะคะ เดินส่งน้ำที่วัดเลยนะคะ
ในวัดเลยครับ
ได้บุญเยอะนะคะ
แก้ด้วย
ถ้าส่งน้ำถ้าใครส่งน้ำถึงวัดได้บุญเยอะนะคะ <laughs> อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สาธุอนุโมทนาบุญนะคะ กับศรัทธาทุกคนทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมรับ ชมนะคะ ที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น <laughs> ว่า พี่หมานมากเลยนะคะยังกลับมาอีกนะนี่ ค่ะยกเข้าวัดเลยก็ได้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ